คุณตาเนี่ยเคยซื้อพราโดไปแล้วค่ะครั้งหนึ่งและบริการหลังการขายเนี่ยดีมากเลยค่ะ
จะแลกเปลี่ยนรถก็สามารถมาแลกเปลี่ยนที่นี่ได้เลยค่ะ ให้ราคาดีมากเลยค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวค้าขายก็ออกได้ค่ะ
ออกรถที่นี่ได้จริงนะครับ บริการประทับใจมาก
เป็นซาฟารีรถใหม่รถสวยทั้งนั้นครับผมส่วนรถก็เยอะนะครับ
เจอรถถูกใจแล้วก็สวยมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์ซาฟารีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของคนใหม่กันสักเล็กน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้การแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนแล้วก็ประกอบอาชีพอะไรค่ะ
ชื่อสวยบัสสาเมค่ะ มาจากนราธิวาสค่ะ
มาไกลถึงนาราเลยนะคะ
ใช่
ของก้านเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอะคะ
ก็แฟนประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาค่ะ
ผู้รับเหมา เห็นรถเรามาจากช่องทางไหนคะ
จาก Facebook TikTok ค่ะ
พอได้เข้ามาที่ร้านแล้วรถสวยถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะ รถเยอะมากมีให้เลือกเยอะแยะเลย สวยๆด้วยค่ะ
อาชีพรับเหมานี้เรื่องของเอกสารนะคะยุ่งยากไหมเอ่ย
ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ใช้เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ
และทางร้านเราอะคะมีการบริการเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้กันนะคะพูดเชิญชวนให้กับลูกค้าที่เขาอยากออกรถกับที่นี่เนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะซื้อรถแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำขิงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพี่อนุรักษ์นะครับผม
มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ สาเหตุที่เลือกซื้อรถที่นี่นะคะ เพราะว่าคุณตาเนี่ยเคยซื้อพราโดไปแล้วค่ะครั้งหนึ่งและบริการหลังการขายเนี่ยดีมากเลยค่ะ ดูแลรถดีแล้วก็ประทับใจพี่ๆที่นี่มากเลยค่ะ อย่าลืมมาซื้อรถที่ซาฟารีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนแล้วก็ประกอบอาชีพอะไรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวรรณสุวรรณพงษ์นะคะ มาจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ของคุณพี่เนี่ยประกอบเป็นอาชีพอะไรคะ
อ๋อค้าขายค่ะ
พี่เห็นรถเรามาจากช่องทางไหนเอ่ย
อ๋อมีน้องแนะนำค่ะ คือน้องค่ะน้องมาเอาก่อนหน้านี้หนึ่งคันแล้วค่ะ แล้วก็ชอบบริการของที่ร้านค่ะ แล้วก็แนะนำให้มาเอาอีกคันหนึ่งค่ะ
ของคุณพี่ใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้างคะ
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
คือ 15 นาทีรู้ผลเลยใช่ไหมคะ
รู้ผลค่ะ
แล้วทางร้านนะคะ มีการบริการเป็นไงบ้างเอ่ย
ดีมากค่ะ เซลล์บริการดีมาก น่ารักมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่นะคะพูดเชิญชวนให้กับลูกค้าที่เขาอยากมาออกรถที่นี่เนี่ยค่ะ
ค่ะอยากแนะนำนะคะว่าที่นี่นะคะ ให้บริการดีมากแล้วก็ง่ายมากค่ะ เอกสารนิดเดียวรู้ผลไวค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิโชคสุนทรากรครับ มาจาก ตำบลพระตง นะครับ ก็คือที่บ้าน ทุ่งลุงครับ วันนี้ได้มาออกรถให้กับลูกสาว ซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของบริษัท การมาออกรถที่นี่ออกได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็รวดเร็วมากนะครับ อนุมัติรวดเร็วนะครับ แล้วก็การบริการที่นี่แบบประทับใจมากนะครับ ตั้งแต่พนักงานต้อนรับจนถึง พนักงานทุกๆ คนเลยครับที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมดูมาจากทาง Facebook นะครับ รถสวยมาก เชิญเพื่อนๆพี่น้องนะครับ เต็นท์ซาฟารีรถใหม่รถสวยทั้งนั้นครับผม เชิญเข้ามาเลือกกัน ได้ครับผม การบริการก็ดีมากครับผม เป็นกันเอง แถมส่วนลดก็เยอะนะครับ ใครอยากมาดูรถเชิญได้ที่ซาฟารี คาร์เซ็นเตอร์นะครับผม
ชื่อต่อนะคะ พอดี ดูรถมาจาก เพจแล้วก็มา เวียนดูรถหารถแล้วก็มาเจอที่ร้านซาฟารี แล้วก็มาเจอรถถูกใจแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถมาสามารถมาเลือกชมเลือกดูได้ค่ะ